BSA Thunderbolt Adventure 350 ที่เพื่อนๆต้องรู้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Thailand Motorcycle News ทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดที่ต้องรีบมาเล่าให้ฟังเลย เพราะมันคือการกลับมาที่โคตรยิ่งใหญ่ของตำนาน BSA กลับมาแล้วและมาพร้อม Thunderbolt อย่างที่เรารู้กัน BSA เนี่ยเป็นค่ายรถอังกฤษที่โคตรเก่า ที่เพิ่งถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ และล่าสุดในงาน EICMA 2025 ที่มิลาน เขาได้เปิดตัวโมเดลใหม่ล่าสุดที่ทำให้ตลาดแตกไปเลย นั่นคือ BSA Thunderbolt ครับ เพื่อนๆที่รู้จัก BSA อาจจะคุ้นเคยชื่อนี้ เพราะมันคือชื่อรุ่น touring สุดฮิตในยุค 60-70 แต่รอบนี้ BSA เขาไม่ได้กลับมาทำรถธรรมดา แต่เขามาพร้อมกับ Adventure Bike รุ่นแรกของค่ายเลยครับ นี่คือรถ Adventure 350 ที่ไม่ธรรมดา Thunderbolt คันนี้แหละ ดูภายนอกคือ มันผสมผสานความคลาสสิกของ BSA เข้ากับความดุดัน แบบรถแรลลี่ได้อย่างลงตัวเลยครับ ดีไซน์ดูจากหน้าคือมาเต็ม fairing ทรงใหญ่แบบรถลุย พร้อม windshield ปรับได้ ดูพร้อมออกเดินทาง ตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยครับเพื่อนๆ ขุมพลัง หัวใจหลักของมันคือเครื่องยนต์สูบเดี่ยว 334 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลังม้าเกือบ 30 ตัว 29.16 แรงม้า ซึ่งเหลือเฟือสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน และพร้อมพาเราลุยไปในทุกทางฝุ่นแบบสนุกๆเลยครับ ช่วงล่างจัดเต็ม จุดที่เดือดที่สุดของรถคันนี้คือช่วงล่างครับ ให้มาทั้งโช้คหน้าหัวกลับ ระยะยุบยาวๆ 200 มิลลิเมตร และที่สำคัญคือให้ล้อหน้า 21 นิ้ว และล้อหลัง 17 นิ้ว ซึ่งเป็นซี่ลวดพร้อมยางบล็อก นี่มันสเปคที่พร้อมลุยจริงจังแล้วนะครับเพื่อนๆ เทคโนโลยีไม่แพ้ใคร อย่าคิดว่ารถคลาสสิกที่กลับมา จะตกยุคนะครับ Thunderbolt คันนี้อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ความปลอดภัยขั้นเทพเลยครับ มี Traction Control ระบบป้องกันล้อฟรีให้มาเลย มี ABS ถึง 3 โหมด โหมด Road Rain และ Off Road คือตั้งใจเอาไปลุยจริงๆครับเพื่อนๆ แถมยังมี Slipper Clutch ช่วยเปลี่ยนเกียร์ให้นุ่มนวลขึ้น และหน้าจอ TFT ก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและมีระบบนำทาง Turn by Turn ครบถ้วนเลยครับเพื่อนๆ สรุปและโอกาสเข้าไทย Thunderbolt คันนี้ ถูกวางตัวว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในรุ่น Adventure Bike พิกัดกลาง โดยเฉพาะพิกัด 300-400 ซีซี ซึ่งถ้าทางผู้บริหาร BSA ถึงกับประกาศกร้าวว่า นี่คือ World's Best 350 Adventure Bike ตอนนี้เขามีแผนจะขายในช่วงกลางปี 2026 ส่วนจะเข้าไทยเมื่อไหร่ บอกได้เลยว่าเราต้องจับตาดูให้ดี เพราะถ้าเข้ามาในราคาดีๆเนี่ย ตลาดแอดเวนเจอร์บ้านเรามีเดือดแน่นอนครับ